สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้ว พ้อกันอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ บาดนี้ได้เวลาสิ 5 โมงแล้ว ข้าวงายยังบ่ทันได้กิน มาฮอดหม่องนี้ ถืกกินปี้งไก่ ปี้งไก่ละปี้งไก่ ปี้งไก่ ปาด มันเป็นตาแซ่บแท้ เออ เนี่ย นี่แหละ นี่ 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 เออ เนี่ย เอา สิได้ลงไปเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง ทางอำเภอเขาสวนกวาง โอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อยนอนหลับละบาดนี้ เฮ็ดจังได๋น้อ
ลุก ลุก ลุก
จ้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิลงไปหาอยู่ สิไปเลือก
จ้า ลงมาก่อนก็ได้จ้า
โอ้
เป็นบ้านอนแล้วพี่น้องผู้ตันทาง ลงไปยังบ่ทันได้นั่งนอน น้ำลายเหยโยดๆ อยู่นี่ล่ะ
เปิดได้บ่ล่ะ
ได้แล้วได้ข่อยบาดนี้ ได้บ่ ลงได้บ่
นะครับ
ก็สั่นยับไปอีกจักหน้อยก็ได้ เอายับไปอีกจักหน้อย เปิดประตูบ่ได้
พอ พอ พอ
เออ ลงไปเบิ่งปิ้งไก่ก่อนพี่น้อง นี่แม่ยายจื้นมาแวะกินดูดูตัว บ่ว่าสิเป็นปิ้งไก่ตำส้ม ทางอำเภอเขาสวนกวาง มาฮอดแล้ว อึ๊บ ต้องเลือกให้มันดีเด้อพี่น้อง เลือกเบิ่งว่าร้านใด แต่ว่าร้านนี้เป็นตาเลือกอยู่ สวัสดีจ้า ชื่อร้านหยังก่อนนี่ ฮะ
ชื่อมิตรอีสานจ้า
มิตรอีสาน
แม่น
โอ้ จ้ะ เป็นจังได๋ ขายดีบ่
โอ้ ก็พอได้ขายอยู่จ้า
ขายดีหรือขายปิ้งไก่
ขายปิ้งไก่ ขายดี ไปเรียนไสล่ะจ้านี่
อันมื้อแลงสิไปอุดร เออ ออกจากสารคามมา มื้อคืน
อำเภอใดล่ะ
อำเภอโกสุมแหม บ้านแพงแหม จ้า อันยายจื้นอยากได้ปิ้งไก่ตัวหนึ่ง
ตอนขึ้นเวทีกับตอนนี้บ่คือ
นั่น จังซั่นแล้ว
จนจำบ่ได้ค่ะว่า ยายจื้นนี่บ่รู้เลยเด้นี่
จ้า เอาตัวหนึ่ง
สับกินนี่แม่นบ่ล่ะ
บ่สับ
เอาเป็นตัวเลย
จ้า เป็นตัวบ่สับ แม่ อัน
พ่อใหญ่แหลมครับ
แม่ อันตำแจ่วพริกดิบให้ลูกแน่ จ้า แจ่วพริกดิบเด้อ แม่ แจ่วพริกดิบนี่ต้องใส่บักพริกเด้อแม่เด้อ ใส่บักพริก ใส่เขียเขีย เขียเลน เออ แล้วก็
พอดี
เอาบักพริกเฮ็ดแจ่วแม่ แม่สิเผ็ดบ่ซั่นน่ะ เออ
แจ่วมักเผ็ดคัก
เออ แจ่วก็เฮ็ดเผ็ดจ้ะ
โอ้ เฮ็ดเผ็ดเลยนะ
ใส่กระเทียม ใส่กระเทียม ใส่อันบักนาวนำ เดี๋ยวนี้กำลังสั่งเขาเจ้าตำแจ่ว ตำแจ่ว เออ ตำแจ่วพริกดิบ จ้า ใส่บักเขือเคีย ใส่บักนาว คือจั่งเฮาสิตำบักหุ่งหั่นล่ะแม่ จ้า แต่ว่าเฮาบ่เอา
น้ำปลาแดก
จ้า น้ำปลาแดกจ้า น้ำปลาแดก คือจั่งเฮาสิตำบักหุ่งนั่นล่ะ นี่คือร้านมิตรอีสาน
นี่จ้า นี่ล่ะ ไป
จ้า ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ โอ้ยเนาะ เออ มิตรอีสาน เออ ร้านมิตรอีสานเด้อพี่น้อง คันมาตั้งแต่ขอนแก่นเลยน้ำพองมา อยู่ซ้ายมือเด้อ ร้านที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 จ้า นี่พี่น้อง ปี้งไก่มีแต่ตัวใหญ่ๆ เออ ราคาก็พอฟัง เออ รสชาติก็อร่อย เออ แม่ยายจื้นเคยมานั่งกินเทื่อนึงอยู่ จ้า มานั่งกินช่วงมาตั้งแต่อันไปรับเชิญ โชเฟอร์ว่าไง บ่เข้าห้องน้ำห้องในบ่ เออ <laughs> เออ เสี่ยวไปลงช่องยูทูบ เออ ยูทูบช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL เด้อ จ้า จ้า เจ้าจะเห็นเจ้าเด้ เออ เห็นอีแม่นำ แล้วก็เห็นดาราช่องครัวลำเพลินของแม่สุภาพนำ เออ ไปนำกันพี่น้อง จ้า พี่น้องต้องการอยากได้ อยากกินตำบักหุ่งปิ้งไก่ว่าซั่นก็ร้านมิตรอีสาน เออ เพราะว่าแม่จื้นมากินอยู่เรื่อยๆ อยู่ มากับหมู่กับพวก มาก็มาจอดกิน เพิ่นจำบ่ได้ เพิ่นว่าคันบ่ได้แต่งหน้าจำบ่ได้ว่าซั่น
แต่งหน้าจำบ่ได้
เออ ก็อย่าให้แต่งแต่เช้าหลาย ไปนำทางก็สิให้แต่งอยู่ตลอด มันก็บ่แม่นล่ะ เขาสิว่าผีบ้า เออ นี่ล่ะพี่น้อง หม่องนั่งก็กว้างขวางดีหลายโต๊ะ พี่น้องสิมาเป็นครอบครัวก็ได้เด้อ เออ โฆษณาให้เพิ่นแหน่ มาเป็นครอบครัวหรือว่าสิมาเป็นหมู่พวกมาสังสรรค์มากินก็ได้ อยู่นี่ เออ อาหารการกินก็บ่มีอิหยังหลาย ก็ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ เอ้า เดี๋ยวไปคือว่าอ่อมน่องก็มี โอ้ อ่อมน่องย่างพวงนม เสือฮ้องไห้
อ่อมหยัง อ่อมน่อง
เออ อ่อมหมู อ่อมเนื้อ ต้มหมู แล้วก็ เออ ต้มเนื้อ โอ้ บ่แม่นมีแต่ปิ้งไก่กับตำส้มตัวเนี่ย นั่นล่ะ นี่ล่ะ อยากให้พี่น้องเอาข้าวเหนียวนำนะแม่เด้อ เออ ข้าวเหนียวใส่ล่ะ อัน 20 บาทได้เท่าใด ได้จังใด เออ ข้อยเป็นคนกินหลายแน่ มื้อวานนี่ก็ตำบักถั่ว นำเอาผู้เดียวเหี่ยย่อยเหี่ยยาง มันเมื่อยได้แม่ กินข้าวอันนอนเล่นเบิดคืนเนาะ เออ เล่นเบิดคืนก็มานอนกินบ่ทันได้ก็เลยว่ายามมื้อแลง หิวข้าวอย่างแฮง ตำบักถั่ว บ่แล้ว ข้อยขับจังใดก็มีโชเฟอร์ต่างหาก เออ
แม่ว่ามันเจ้า
เออ ค่อยๆ ก็ได้ดอกแม่ ค่อยๆ เฮ็ดไปเย็นๆ ใจเย็นๆ อย่าไปฮ้อน บ่ได้ฟ้าวได้ฟั่ง บ่ไกลเกินไป อีกอยู่ 100 กว่าโลก็ฮอดบ้านงานแล้วล่ะ มื้อนี้สิไปเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางอุดร
จ้า
ทางบ้านเชียงยืน ตำบลบ้านเหลี่ยม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี จ้า เอาใส่ในถุงเดียวกันละแม่ อันไคแน่อยู่ดอกเนาะ ยามหน้าหนาวเนาะ
แม่นจ้ะ หน้าหนาวจ้ะหน้าร้อนนี่ก็เป็นจังซี่
จ้า เออ คันหน้าหนาวนี่ก็สิพอปิ้ง เออ เพราะว่าเฮาอยู่กับไฟ คันหน้าร้อนนี่อยากวางไว้แล้วก็ถอยห่างเด้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ่อยากสู้ไฟปานใด มันร้อนแม่นบ่ เออ แม่ค้าชื่อว่าจังได๋เนาะนี่
แม่เจนจ้า
แม่เจนเนาะ จ้า จ้า ร้านแม่เจนก็ว่าได้เนาะล่ะ หรือว่าทางร้านมิตรอีสานเฮานี่ล่ะ พี่น้องอยากกินอยากดื่ม หรือว่าอยากมากินข้าวสวย กินข้าวเช้า ข้าวงาย อันเลิกจักทุ่มจักยาม
ถ้าเกิดเลิกสุดประมาณ 2 ทุ่มจ้ะ
2 ทุ่ม จ้า 2 ทุ่มร้านปิด
2 ทุ่มจ้ะ
2 ทุ่มฮอด 6 โมงเช้าฮอด 2 ทุ่ม
จ้า
2 ทุ่มนี่ปิด พี่น้อง คันจะมากินข้าวแลงก็มากินแต่ 6 โมงแลง แต่ทุ่มหนึ่ง เออ คันเพิ่นปิดแล้ว โอ้ย แม่ยายจื้นโฆษณาให้แล้ว บัดไปฮอดละร้านปิดแหม บัดสิว่านะ
ถ้ามื้อใดเงียบๆ บ่มีลูกค้าก็ปิด
โอ้ เป็น แล้วบัดนี้ให้ถามเนี่ย เป็นหยังคือหลายแท้ คันว่าเขาสวนกวาง ปิ้งไก่เขาสวนกวางเนี่ย
คล้ายๆ ว่าเป็นของเขาสวนกวางนะจ๊ะ
จ้ะ
คือในของโอท็อป
จ้า ของโอท็อปเนาะ
ประมาณนี้นะจ๊ะ
จ้า แล้วบัดนี้
ก็เลยต้องขายกัน
จ้า แล้วบัดนี้มันยายจื้นกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าไปรับเชิญไสมันสิไป มันคือเห็นหลายแท้ ไก่ย่างวิเชียรนั่นแหม เออ แต่เฮาคือบ่เฮ็ดคือจั่งเขาเจ้าเป็นไก่ย่างเขาสวนกวาง
อันเคยไปอยู่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นว่าก็บ่คือจั่งมากินฮอดหม่องจังซี้นะจ้ะ
โอ้ สาเหตุที่เฮาบ่ไปตั้งนำข้างทาง นำอันที่
แม่นจ้ะ
คือจั่งไก่ย่างวิเชียรเนาะ
เพราะว่าเพิ่นว่ามันบ่คือจั่งว่ามาฮอดที่
นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
เอกลักษณ์นำซี้นะล่ะ
ปกติแม่ยายจื้นก็หิวอยู่ มื้อเช้านี่บ่กินนำเพิ่น เพิ่นพากันเฮ็ดผัดกะเพรา แม่ยายจื้นก็เลยว่า บ้า เคยกินอยู่นะ ปิ้งไก่เขาสวนกวาง มันก็แล่นผ่านอยู่บ่ไกล เออ จำเป็นก็เลยได้บอกให้โชเฟอร์จอด จอด จอดดอก เออ ไปขอความรายละเอียดกับเพิ่นว่าอยากฮู้จักว่า ไก่ย่างวิเชียรเนี่ย คือหลายแท้ซะเด้ อยู่ทุกหม่องทุกจุด แต่ว่าไก่ย่างเขาสวนกวางคือมาถืก มาเขาสวนกวาง
แม่น
เฮาจั่งได้กินอยู่กับหม่อง
จ้า
เอา ทางพี่น้องมักไก่ย่างอีหยังกะตามใจล่ะพี่น้อง บ่ได้ว่าดอก เออ บัดสิว่า เอ้า เป็นหยังคือไปโฆษณา เป็นหยังคือไปบอกให้อยู่เขาสวนกวาง เออ คันได้ไปทางวิเชียรบุรี ยายจื้นก็สิไปเห็นแหล่งไก่ย่างวิเชียร แม่ยายจื้นก็สิไปถามคือกัน อ้าว ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชม ทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดซับสไครบ์ แล้วก็ฝากกาแฟเสดิร์ดนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เออ กาแฟเสดิร์ดเป็นกาแฟสมุนไพร 29 ชนิดเด้อพี่น้องเด้อ คันพี่น้องสนใจอยากได้กาแฟก็สั่งมานำแม่ยายจื้นก็ได้ หมายเลขโทรก็ 0828505759 ได้ปี้งไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปเฮาบาดเนี่ย ขึ้นรถขึ้นลา ฮะ
น้องบ่จ่ายเพิ่นว่า จ่ายยัง
เจ้าว่าหยังเกาะ
จ่ายเงินเพิ่นแล้วบ่
ข่อยบอกจังได๋ ผู้ใดถือผู้นั้นจ่าย เจ้าเป็นหยังคือสิมาให้ข่อยจ่าย เจ้าถือปี้งไก่แม่นบ่เนี่ย
ครับ
อ้าว อ้าว เอาอีกแล้วพี่น้อง มีปัญหากับตายิ้มอีกแล้ว โอ้ย ข่อยว่าเป็นสิจ่ายเพิ่นจะได้มาให้ข่อยจ่าย เอา คลิปนี้ เอามาจับกล้องให้ยายข้าวเนี่ย เออ จับกล้องเด้อ จับกล้องเด้อ จ่ายกับอีแม่เด้อ จ่าย สิจ่ายเงินเพิ่นก่อน
ครับ ครับ
ยายแหลมแล้วว่านี่เด้อแล้วแม่
ฮะ ผู้ใดยายแหลม เท่าไหร่ก็แม่
140 บาท
140 บาทเนาะ โอ้ย น้ำกินกะมี โอ้เฮีย
นางเอกก็งาม พระเอกก็งามเนาะ
จ้ะ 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 เดี๋ยวมีโอกาสลูกสิมาแวะใหม่ เออ ร้านนี้เป็นร้านประจำ ตอนนั้นไม่ได้กินนั่งอยู่แคมเสานั่นแหละ มานั่งกิน ก็สิจำลูกจำเต้าบ่ได้ เห็นว่าเว้าขึ้นก็เลยสิบ่ว่าติ เอ้า ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชม เข้ามาติดตาม ขอบคุณหลายๆ จ้า
ครับ ครับ ครับ
ครับ ครับ ครับ
จ้า เดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้า